อ้าวจะไปไหนเฟิร์สช่วยยายทำงานบ้านจะไปไหน
เอ้าก็ผมจะไปเล่นเกมกับเพื่อนไงเนี่ยแล้วยาอะไรอ่ะ
ไม่ได้ยายแม่เล่นไปช่วยยายทำงานบ้านก่อนไปไปไปแม่เล่นเกมเล่นอะไรนักหนาเกม
ไม่เอาผมขอเล่นก่อนวันนี้
ไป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 ช่วยทำงานบ้านยายเลยไปกรอกน้ำกวาดขยะไปล้างจานให้ยายด้วย
ไม่ อื ม เนี่ยครับผมหิวครับมีอะไรให้กินบ้างครับเนี่ยโอ้ยหิว
อ้าว อ๋อ หิวข้าวเหรอลูก
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยายมีต้มเนื้ออยู่นะลูกนะ
เฮ้ยจริงเหรอ
มีต้มซุปอยู่ลูกเห็นไหมน่ากินไหมลูกยายต้มไว้ตอนเที่ยงเดี๋ยวใส่เครื่องปรุงมันก็อร่อยรสเลิศเลยลูกเอา
ว้าว
ไปเอาถ้วยมาตักกินลูกไปกินได้หมดหม้อไปเลยยายไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวก็กินได้อย่างอื่นก็ได้น้องคนกินหมดก็ไม่เป็นไรหรอกลูกเอา
ว้าวยายใจดีจังเลย
กินให้อิ่มเลยนะลูกนะ
เฮ้ยหิวจังเลยมาหาข้าวกินบ้านยายดีกว่า อืมยายครับมีอะไรกินบ้างครับผมหิวเนี่ย
เอาหิวข้าวเหรอมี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  มีน้ำแกงอยู่ในตู้กับข้าวเอาไปเอามากินเลยไปอย่างอื่นไม่มีให้กินหรอก
โอ้ยแค่น้ำแกงมันจะอิ่มได้ไงเห็นยายทำต้มเนื้องั้นผมขอต้มเนื้อได้ไหมอ่ะ
อะไรนักหนาในคนนี้ยายมีให้กินน้ำแกงก็มันดีสมไปแล้วไปเอามากินไปเดี๋ยวต้มเนื้อยายไว้กินเอง
โอ้ยทำไมยายใจร้ายกับเราอย่างนี้เนี่ยให้กินแค่นี้อ่ะจะอิ่มได้ไงอ่ะเฮ้ย อืมหิวขนมจังเลยไปขอเงินยายมาซื้อขนมดีกว่า ยายครับขอเงินซื้อขนมหน่อยครับผมหิวขนม
หิวขนมหนูจะไปร้านค้าเลยเอาเลยเลยเอา เอามือนี่ยายน้อยไปซื้อขนมกินให้อร่อยนะลูกนะ
ว้าวร้อยหนึ่ง
กินให้หมดไปเลยก็ได้ลูกซื้อน้ำโค้กน้ำอะไรกินให้อิ่มเลย
ขอบคุณครับยาย หิวขนมจังเลยไปขอเงินยายซื้อขนมดีกว่า ยายครับขอเงินซื้อขนมหน่อยครับผมหิวขนม
ยายจะเอาที่ไหนไปให้อะลูกกินขนมขอกินแต่ขนม จ่ายตังค์เยอะจังเลยเราเดี๋ยวยายไปเก็บลูกเม่าไม้กินหลังบ้านเดี๋ยวมาเอาเอานี่เอาเอาเอาเนี่ยกินไปเลยไม่ต้องไปกินหรอกขนมที่ร้านนะยายไม่มีตังค์ให้กินอะไรกันนักหนาซื้อแต่ตังค์ขอแต่ตังค์ซื้อแต่ขนม
มันรสชาติยังไงอะ โอ้ยายทำไมใจร้ายกับผมขนาดนี้เนี่ย จำได้ว่าวันนี้เรานัดเพื่อนไปเล่นเกม Roblox นี่นางั้นไปเล่นดีกว่า
เอาเฟิร์สจะไปไหนอะลูก
พอดีว่าผมนัดเพื่อนไม่เล่นเกมแล้วครับงานบ้านผมค่อยช่วยทำได้ไหมครับ
น้องเฟิร์สนัดเพื่อนไว้เหรอลูกเอาเลยเอาตามสบายนะลูกเดี๋ยวยายทำเองทั้งหมดก็ได้ไม่เป็นไรหรอก
ครับยายเฮ้ยยายเรานี่ใจดีจังเลยยู จำได้ว่าเรานัดเพื่อนเอาไว้เล่นเกมนี่นางั้นไปเล่นดีกว่า
อ้าวจะไปไหนเฟิร์สช่วยยายทำงานบ้านจะไปไหน
เอ้าก็ผมจะไปเล่นเกมกับเพื่อนไงเนี่ยแล้วยาอะไรอ่ะ
ไม่ได้ยายแม่เล่นไปช่วยยายทำงานบ้านก่อนไปไปไปแม่เล่นเกมเล่นอะไรนักหนาเกม
ไม่เอาผมขอเล่นก่อนวันนี้
ไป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 ช่วยทำงานบ้านยายเลยไปกรอกน้ำกวาดขยะไปล้างจานให้ยายด้วย
ไม่ อื ม